สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ nowreview นะคะ นาวจะมารีวิวโซฟาตัวนี้กันค่ะ ที่เขาบอกว่ามีโซฟาตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลอะอีกต่อไป เพิ่งได้มาใหม่เลยค่ะ ขอไปแกะก่อนนะคะทุกคนไป มีจดหมายรับด้วยค่ะ ผ้าตัวอย่างหุยแต่เนื้อผ้าแค่จับก็รู้สึกว่ามัน soft อะแล้วมันดูแบบน้ำกลิ้งได้อะแต่ปากกาอาจจะกลิ้งไม่ได้ แต่เขาบอกว่าเช็ดยังไงก็ออกนะคะ มาเดี๋ยวมา test กัน เป็นโซฟาจากแบรนด์ Acacia Fabrics ค่ะ มาเปิดกัน Fabric Thailand ทาดาสีโดนใจใช่เลย ว้าว ทุกคน เนื้อสัมผัสดีมาก นุ่มมากนะคะ เขาบอกว่าโซฟาตัวนี้นอกจากนั่งสบายนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเวลาคุณนั่งไปแล้วดื่มน้ำดื่มกาแฟ แล้วทำหกบนพื้นนี้ ไม่ต้องกลัวค่ะทำความสะอาดได้ง่ายมากๆ อยากรู้เลยใช่ไหมเดี๋ยวเราจะ test ให้ดูค่ะ เราจะมาเริ่มการ test โซฟาตัวนี้นะคะ ดูซิว่าเนื้อผ้าของเขาเนี่ยที่บอกว่าสามารถเลอะสิ่งของที่เราจะใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่า นม กาแฟ ซอสต่างๆนะคะ หรือว่าปากกา มันจะเลอะได้จริงเปล่าเนี่ยฮะ ไป test กันค่ะ เริ่มจากอย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง test โดยเอาน้ำเปล่าเทลงบนหมอนอันนี้ เพราะว่าเนื้อผ้าของเขานะคะ เขาบอกว่าเป็นเนื้อผ้า FibreGuard ค่ะ เดี๋ยวเราไป test กัน น้ำเปล่านะ หู เฮ้ยดูดิ เขาเป็นเนื้อผ้าแบบ FibreGuard ไงที่ไม่กักเก็บน้ำ แต่เราเช็ดเถอะ อันนี้แค่น้ำเปล่า จิ๊บจิ๊บ เดี๋ยวเราไปลองกาแฟกัน ทุกคนข้างเนี้ยตอนแรกเรา test ด้วยน้ำเปล่าใช่ไหม แต่มันเปียกไปแล้ว เราขอนี่เลยค่ะ มาข้างนี้ที่ยังไม่ได้เปียกน้ำเปียกอะไรเลย นี่นี่นี่ นี่ ชีวิตจริงเราก็ทำหกแค่นี้แหละ ดูซิว่ามัน เฮ้ยน้ำมันกิ้ง มันกิ้ง มันกิ้ง ขอเช็ดก่อนนะ เฮ้ย ดูดิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะนี่เนียนได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวแบบคนที่บ้านจะดุว่าทำกาแฟหกหรือว่าอะไรไง สีมันปกติมากเลยทุกคน เออเลิศจริงเลิศจริง อันนี้นะคะเราเทน้ำไปแค่นิดเดียว แล้วฝั่งเนี้ยเราเทน้ำเยอะมากทุกคน มันก็ไม่เป็นแบบไม่เปียกไม่อะไรเท่าไหร่ แล้วเราก็รีบเช็ดด้วยผ้าแห้งก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยผ้าชุบน้ำ เป็นไง ไม่ต้องกลัวเลอะนะคะ เราจะแนะนำนะคะบ้านไหนที่มีสัตว์เลี้ยงมีเด็กจะบอกว่าทุกคนไม่ต้องกังวลค่ะเลอะได้และทำความสะอาดได้ง่ายมากๆนะคะโดยความคิดของนาวหลังจากที่นาวใช้งานเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมาะมากจริงๆโดยที่บางทีเราอาจจะเผลอทำน้ำหกน้ำเปล่าอาหารลงบนเนื้อผ้ารีบทำความสะอาดเท่านั้นเลยแล้วเนื้อผ้าของโซฟาตัวนี้ก็จะเหมือนเดิมทันทีค่ะทุกคนวันนี้จบการรีวิวของ nowreview นะคะใครที่อยากจะได้ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยเราจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็เว็บไซต์ต่างๆไว้ให้นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ